ครับ วันนี้สิพาไปเบิ่งหวอดปลากัดครับ หวอดปลากัด แหล่งธรรมชาติครับผม บ่ได้มาหาครับ วันนี้พามาเบิ่งแหล่งปลากัดว่ามันสิมีฟอดมีหวอดบ่ครับผม ฝากติดตามไปเด้อครับผม ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไปครับ ไป มาเบิ่งฟอดปลากัดเลยครับมื้อนี้ พามาเบิ่งสิครับ บ่ได้มาหา มีบ่นอ เอ้า นี่ครับ ฟอดหนึ่งครับผม พามาเบิ่งหวอดปลากัดเด้อครับมื้อนี้ บ่ได้มาเอาโตครับผม นี่ครับ นี่ครับ ฟอดอยู่นี่ หนึ่งฟอดครับผมนี่ แต่บ่ได้เอาเด้อครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม นี่ครับ หาน้ำจังซี่แหละครับ น้ำขึ้นใหม่ครับผม เจอแล้วครับ หนึ่งหวอด อู้ นี่ครับ ฟอดที่สองครับผมนี่ พามาเบิ่งครับผมนี่ ฟอดที่สองครับผม สองหวอดแล้วครับนี่ สองหวอดแล้วครับ หาไปนำ เบิ่งไปนำแหล่งแบบนี้นะครับผม มีอยู่บ่นอ สองฟอด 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 มีอีกบ่นอ อู้ นี่ครับ หวอดที่สามครับผมนี่ อู้ ฟอดแดงเลยครับตัวนี้ นี่ครับ หวอดปลากัดแหละครับนี่ แต่ผมสิบ่เอาเด้อครับ สามหวอดแล้วครับ ไปครับ พามาเบิ่งแหล่งปลากัดครับผมมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ ครับ ทางนี้ก็สิเป็นห้วย ลำห้วยนะครับนี่ นี่ก็สิเป็นลำห้วยครับผม นี่ครับแหล่ง พามาเบิ่งหวอดปลาครับมื้อนี้บ่ได้มาหา ว่าปลากัดเฮามีหลายแล้วครับผม โอ้ นี่หวอดหนึ่ง เฮ็ดหวอดใหม่ๆแล้วครับผมตัวนี้ นี่หวอดนี่ขาวจั๊วะเลยครับผม แจ่มครับหวอดนี่ หวอดที่เท่าไหร่แล้วครับ หวอดที่ 4 เนาะ หวอดที่ 4 แล้วครับผม สี่หวอด อู้ หวอดนี่งามครับผมนี่ หวอดที่ 5 ครับผมนี่ โอ้ ปลาหลายครับ แหล่งนี่ สิบ่ได้หานะครับ มาเฮ็ดคลิป มาให้เห็นหวอดครับผม สิบ่กวนเพิ่นครับ ให้มันแพร่พันธุ์หลายๆ ครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผม หวอดที่ 5 มีอีกไหม มีอีกบ่นอ ห้าหวอดแล้วครับ ฝั่งนู่นครับ อีกฝั่งหนึ่ง ห้าหวอดแล้วครับผม มีอีกบ่นอ อู้ อู้ หวอดนี่ หวอดน้อยๆ ครับผม นี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับผม หวอดน้อยๆ เลยนี่ โอ้ หวอดที่ 6 ครับผม หกหวอดเลยนะครับผม หวอดที่ 6 แล้ว ถ้าพู้นคือน้ำเลิกแน่นะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปหาฝั่งพุ้นเด้อครับผม ครับผม ข้ามมากับพ้อพอดีครับผม หวอดที่ 7 ครับผมนี่ โอ้ ปลากัดนะครับ หวอดนี่ก็สิอยู่ในหลืบเนี่ยจังหน่อยนี่ครับผม หวอดที่ 7 ครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อพี่น้อง ฟับ โอ้โห หวอดที่ 7 ครับผม พามาเบิ่งหวอดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาหาครับ สำรวจแหล่งครับผม หวอดที่ 7 ครับผม เป็นตามีแท้นอบ่อนนี้นอ อู้ โอ้โห หวอดนี่ครับ หวอดที่ 8 ครับผม แดงจึ่งครึ่งนะครับพี่น้อง อื้อหือ หวอดที่ 8 บ่ได้หาครับผมมื้อนี้ หวอดที่ 8 หวอดที่ 8 มีอีกบ่นอ โอ้ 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 หวอดนี่ยังสวยแล้วครับผม แดงครับ หวอดนี่ นี่ครับผม หวอดที่ 9 ครับผมนี่ อื้อหือ เห็นบ่พี่ เห็นบ่ครับผม หวอดที่ 9 ครับ หวอดปลากัดป่า ปลากัดลูกทุ่ง ลูกทุ่งอีสานครับผม อีสานบึงกาฬ อู้ หวอดนี่แฮงใหญ่พี่น้องนี่ โอ้ แม่หวอดนี่ แม่ ปอด พาเบิ่งหวอดปลาครับผมนี่ ว้าว สุดยอดครับหวอดนี่ ตัวใหญ่ครับผมว่าตัวนี้ หวอดที่ 9 บ่ครับ ผมก็หลงเลยครับ มันหลายโพด หวอดที่ 9 แล้วมั้งนี่ ไม่ 8 ก็ 9 นะครับ โอ้ อย่างสวยครับ หวอดนี้ อย่างสวยครับ แจ่มเลยครับเนี่ย โอ้ หวอดเมื่อกี้อย่างสวยครับ อู้ หวอดนี้ยิ่งสวย แหมครับ หวอดนี้ครับ หวอดที่ 10 ครับผมนี่ โอ้ 10 หวอดแล้วครับ หวอดที่ 10 10 หวอดแล้ว สุดยอดครับ หวอดปลากัดป่าลูกทุ่ง ลูกทุ่งเขียวมรกตบึงกาฬนะครับนี่ ปลากัดหนองนี่สีงามนะครับผม เลี้ยงสวยงามได้ครับ เพราะว่า โอ้โห สองฟอร์ดติดกันเลยนี่ โอ้โห เม็ด โอ้โห แจ่มเลย อื้อหือ หวอดที่ 11 นี่ครับ หวอดที่ 12 นี่อยู่ใกล้ๆ กันเลยครับ หวอดที่ 12 ครับนี่ เม็ดโถ โน่นอีกมีอีกครับ ติดกันเลยครับนี่ หวอดที่ 12 แล้วนี่ครับ หวอดที่ 13 อันนี้สิบ่ใหญ่ปานใดครับนี่ เฮ็ดติดฝั่งเลยครับนี่ หวอดที่ 13 ครับนี่ น้อยๆ 13 หวอดแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ กัดเขียวอีสานมรกต 13 หวอด มีอีกบ่ 13 หวอด มีอีกบ่นอ ครับผม มาจากหวอดที่ 13 แล้ว โอ้ นี่ครับ หวอดที่ 14 ครับ โอ้โห หวอดนี่ อย่างสวยคือกันครับผม โอ้โห เม็ดฟอร์ดใหญ่ครับผมตัวนี้ ฟอร์ดที่ 14 ครับผม ไปครับ หาต่อ หาต่อไปครับ วันนี้มาสำรวจหมายนะครับเด้อ อู้ ฟอร์ดที่ 15 ครับผมนี่ อู้ แดงครับ แดงอ่องตองแล้วครับ ฟอร์ดนี่ 15 ครับ 15 หวอดแล้ว หวอดที่ 15 โอ้ หวอดที่ 16 ครับนี่ โอ้ หวอดนี้ นี่ครับ หวอดปลากัดครับนี่ ฟอร์ดที่ 16 แล้วครับผม 16 หวอด ไปครับ โอ้ หวอดที่ 17 ครับ สร้างใหม่ๆ นะครับ หวอดเนี้ย โอ้ หวอดนี้ครับ สร้างใหม่ๆ เลยครับนี่ เอาสิบกวนมันครับผม 17 ฟอร์ดแล้ว 17 ฟอร์ดแล้วครับ มีอีกบ่ทางนี้นอ มีอีกบ่ 17 ฟอร์ด นี่ครับ หวอดที่ 18 นี่ นี่น้อยครับ อยู่ทางในนี่ ผมเห็นโตมันอยู่ครับ เมื่อกี้มันกำลังลัดกัน โอ้ ครับ เห็นโตครับ อื้อหือ อย่างสวยครับ ปลากัดหนองนี่ โอ้โห นี่ครับ อีกหนึ่งหวอด โอ้ เยอะ หลายครับ นี่แค่ฝั่งเดียวแล้วครับนี่ 19 แล้ว 19 หวอด ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมสิข้ามไปฝั่งพู้นครับบัดนี้ ติดตามครับผม หวอดที่ 19 ผ่านมาครับผม นี่ หวอดที่ 20 ครับผมนี่ นี่แดงจึ่งขึ่งแล้วครับผม หวอดที่ 20 อู้ นี่ครับ อีกหวอดหนึ่ง หวอดที่ 21 ครับ แดงจึ่งขึ่งครับหวอดนี่ อู้ ครับ อยู่ใต้หญ้าบ่ครับผม 21 หวอด อู้ หลายครับแหล่งนี่ ถือว่าหลายครับ ปลากัดแหล่งนี้หันสิสวยงามครับผม ถ้าเลี้ยงสวยงามเนี่ยครับ ถ้าเลี้ยงกัดกะ ตัวเก่งตัวบ่เก่งครับผม ปลากัดลูกทุ่ง ปลากัดป่า อู้ หวอดนี่ครับ อื้อหือ อย่างสวยเลย ว้าว ป๊าด แจ่มเลยหวอดนี่ เห็นบ่ครับ อื้อหือ อย่างสวยครับผม นี่ โอ้ แต่ตัวใหญ่ดีครับตัวนี้ 22 มั้งครับ แม่นเนาะ หวอดที่ 22 นี่ครับ อีกหวอดหนึ่ง แต่เป็นหวอดเก่าครับผม หวอดนี่ บ่นับครับ 22 อู้ หวอดนี่ครับ ยิ่งสุดยอด แม่ เห็นบ่ครับผม นี่ นี่ครับผม หวอดปลากัดป่า ปลากัดลูกทุ่งเขียวมรกตครับผม ทุ่งนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปครับผม ไป 24 โอ้ อย่างสวยครับ ไปครับ ข้ามน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามพร้อมกันครับผม บุญ นี่ 24 ผ่านมาครับ มีไหมตรงนี้ บ่มีครับผม อู้ หวอดที่ 25 ครับผมนี่ เปิดมาเฮ็ดในฮอยตีนควายเลยครับผม นี่ครับ หวอดที่ 25 ครับผม 26 ครับตัวนี้ ตัวนี้หวอดที่ 26 ครับ ขอลองเบิ่งนะ ขอกอบลองเบิ่งนะ โอ้ เขียว เขียวครับ เดี๋ยวเอาตัวขึ้นมาให้เบิ่งครับผม ใส่นอ อู้ นี่ ทันบ่เนาะ ไปใส่ละ นี่ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ นี่ครับ เขียวๆ นี่ครับผม โอ้ย อย่างสวยครับ กระโดงหลัง สวยครับปลาตัวนี้ 26 สิบ่เอานะครับผม หวอดที่ 26 ครับ โอ้ น้ำเลย โอ้ นี่ครับ หวอดที่ 27 นี่ครับ หวอดใหม่ครับ มีไข่พร้อมครับ สิบ่กวนครับ สิบ่รบกวนปลากัด ให้มันออกลูกธรรมชาติครับผม 27 หวอดที่ 27 แล้วครับ 27 แล้ว มีอีกบ่ โอ้ นี่ครับ 28 ครับเนี่ย แหมโถ หวอดปลากัดครับผมนี่ 28 28 หวอดแล้ว แม่หวอดนี่ครับ โอ้โถ โอ้ อย่างสวยครับหวอดนี่ หวอดนี้อย่างสวยครับ อื้อหือ หวอดนี้อย่างสวยเลย ขอถ่ายรูปด้วยครับผม แหม หวอดใหญ่ นี่หวอดนี่ ว้าว หวอดนี้สุดยอดครับผมนี่ อื้อหือ 30 ครับหวอดนี่ หวอดในครับ อีกหวอดหนึ่ง สงสัยสิเป็นหวอดเดียวกัน นี่ครับผม แดงครับข้างในนู่น 30 โอ้ นี่ครับหวอดหนึ่ง โอ้ ปลาเก่าครับตัวนี้ 31 แล้วครับนี่ 31 หรือ 32 ผมก็บ่แน่ใจครับ มันหลาย นับแทบบ่ไหวครับผม โอ้ สุดยอด ปลาน้องนี่ แม่นบ่น้อนี่ อู้ หวอดนี่ยังอยู่สุดยอด ว้าดโถ นี่ ป๊าด หวอดนี่แม่ หวอดปลากัดหรือปลากระเดิดครับนี่ มันคือโพดแท้ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บเด้อครับผม ฟับ อื้อหือ สวยงามครับหวอดนี่ ผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม มาสำรวจเบิ่งหวอดปลาครับ หวอดปลากัด มีประมาณอยู่ 34 หรือ 35 หวอดครับผม สุดยอดครับ คลิปนี้พามาเบิ่งแหล่งครับ บ่ได้มาหา ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ